ทีวีไทย ทีวีสาธารณะ มาแล้วจ้าคุณลุงเกษตรลูกทุ่ง ตะเวนไปทั้งนอกทั้งในเมืองกรุงทั้งบ้านนาบ้านทุ่งทุกซอกมุมของประเทศไทย เพื่อแลกเปลี่ยนแนะนำเสนอข้อมูล จะเพิ่มพูนกำไรให้ชาวเกษตร ประมงหรือปศุสัตว์ไม่จำกัดสัตว์ลงสัตว์เลี้ยงปลูกพืชปลูกผักสวนครัวสัมภาษณ์ไปทั่วและถ่ายทำแล้วนำมาออกรายการให้ดูถึงบ้านรายการเกษตรถ้าตกงานแล้วไม่ต้องกลัวหาเลี้ยงตัวทำการเกษตรบ้านทุ่งลุงเกษตรบ้านทุ่งลุงเกษตร
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับผมคุณลุงเกษตรลูกทุ่งครับและนี่ครับก็คืออาจารย์ทองธรรมดาประธานศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงวิสาหกิจชุมชนเพชรพิมายนะครับอยู่ที่อำเภอพิมายจังหวัด
นครราชสีมา
นครราชสีมานะครับครับก็โคราชนะคนโคราชว่างั้นนะครับในเรื่องของที่โคราชเนี่ยนะครับเขาทำการเกษตรกันเยอะไหมครับ
ครับ ครับ เยอะครับเยอะ
ส่วนมากเขาจะทำเรื่องอะไรครับอาจารย์
โดยทั่วๆไปที่เป็นพืชหลักๆก็จะมีอ้อยกับมันสำปะหลัง
อืม
นะฮะเดี๋ยววันหลังถ้ามีโอกาสเราจะมีเรื่องเทคนิคดีๆเกี่ยวกับเรื่องการปลูกมัน
ครับ นะ
ให้ได้ผลผลิตเกินสิบตันต่อไร่
โอ้โห
นะครับ
แล้วก็เรื่องของเพลี้ยเราเคยนำเสนอเพลี้ยแป้งในมันสำปะหลัง
อ่าเราเราจะมีเคล็ดลับดีๆในการกำจัด
ไม่เหมือนที่ผมนำเสนอไปแล้วนะ
ไม่เหมือนฮะไม่เหมือนครับ
แหมครับต้องติดตามรายการบ้านทุ่งลุงเกษตรต่อไปครับอาจารย์ทองธรรมดานี่นะครับก็เป็นเสมือนกับว่านักวิชาการ
ครับ ครับ
ธรรมชาติผู้มีประสบการณ์นะครับอาจารย์จะค้นคว้าหาเทคนิคใหม่ๆในเรื่องของการเกษตรอยู่เสมอแล้วก็นำไปเผยแพร่ยังชุมชนต่างๆที่ทำการเกษตรกันตอนนี้คนๆก็รู้จักอาจารย์ทองธรรมดากันเยอะมากนะครับ
ครับ ครับ อ่าเยอะฮะเพราะว่าเราทั้งออกทีวีทั้งเขียนหนังสือด้วยฮะ
ครับ ถ้าไม่ดีจริงไม่มีความมั่นใจจริงนะครับว่าคงไม่กล้าเผยแพร่ต่อสาธารณชนอย่างนี้หรอกนะครับครับผมรายการบ้านทุ่งลุงเกษตรพอทราบปั๊บต้องมาขออาจารย์ว่าเอาละผมไม่รู้ละยังไงก็ตามผมถือว่าใครก็ตามที่คิดอะไรภูมิปัญญาใหม่ๆมาแล้วมันจะช่วยให้เกษตรกรนั้นน่ะมีวิธีการแก้ปัญหาของเขาได้ผมก็จะมาหานะครับท่านผู้ชมชมรายการของเราแล้วท่านเชื่อหรือไม่ท่านชอบอาจารย์ไหมวิจารณ์กันแล้วแต่ละเครือข่ายทั่วประเทศก็ส่งข่าวมาที่อาจารย์ด้วย
<laughs> ครับ อ่ายินดีครับ
นะฮะที่อาจารย์พูดวันนี้ถูกใจท่านไหม
อ่า
ถูกหรือเปล่ามีข้อโต้แย้งยังไงยินดีไหมครับ
อ่ายินดีฮะหรือจะให้เราไปช่วยแนะนำที่ศูนย์
นั่นครับ นั่น
ก็ยินดี
ยินดีฟรี
ฟรีฮะ
ครับอ้าวแล้ว
ช่วยค่าน้ำมันหน่อย
<laughs> กำลังจะถามว่าแล้วค่าน้ำมันมันจะมาเบิกกับใคร
<laughs> ครับ ครับ
ถ้าเบิกกับผมผมก็ไม่ค่อยมีนะ
<laughs> ครับ
ก็พูดพูดกันไปนะครับท่านผู้ชมครับแต่หลักการจริงๆเมื่อคราวที่แล้วอาจารย์ได้พาไปดูเรื่องของการโน้มกิ่งของ
ครับผม อ่าโน้มต้นมะละกอ
โน้มต้นมะละกอทั้งต้นเลยนะ
ครับผม
เคล็ดลับในการปลูกมะละกอ
ครับ
ให้มันไม่โตเกินไปนี่มันไม่ได้ใช้แต่กับสายพันธุ์ต้นเตี้ยธรรมดานะ
อ่า อ่าใช้ได้ทุกสายพันธุ์แล้วยังใช้กับมะพร้าวได้ด้วย
ที่ทำทุกสายพันธุ์เลย อ๋อ
ต้นตาลได้ด้วยเพราะปัญหาของตาลกับมะพร้าวก็ต้นสูงเหมือนกัน
โอ้โหแหม วะเราโน้มผูกเชือกให้มันเอียงได้
เราปลูกให้มันเอียงฮะอ่าฮะเราปลูกตั้งแต่ปลูกเลยฮะให้มันเอียง
อ๋อ
เอียงติดดินไปเลย
อ๋อครับ
แล้วเราก็ปักไม้พยายามดึงไม่ให้ยอดมันขึ้น
อืมอืมอืม
ทีนี้เราก็เดินขึ้นไปเก็บ
โอ้โหไม่ต้องปีนนะครับไม่ต้องจ้างลิงอีกแล้ว
ครับ ผม ครับผม
<laughs> ลิงตกงาน
ลิงตกงานเลยฮะ
ลิงตกงานแล้วครับท่านผู้ชมครับนี่แหละครับอาจารย์ทองก็จะคิดอะไรใหม่ๆไม่ใช่แต่อาจารย์ทองเท่านั้นท่านผู้ชมหลายท่านนะครับก็คงจะมีเทคนิคในการคิดใหม่ๆเช่นเดียวกัน
ครับผม ครับผม
บอกกันเผยแพร่กันวันนี้อาจารย์ทองเล่าค้างไว้ตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วบอกว่าจะพามาคุยเรื่องมะนาวทั้งเรื่องเลย
ครับ
ทั้งตอนเลยสอนตั้งแต่การปลูกไปเลยนะครับ
ฮะ ครับ
ผมจะได้รับโทรศัพท์ประจำครับแม้แต่ท่านพลตรีวิจิตรซึ่งอดีตผู้อำนวยการช่องห้านะครับแล้วก็หลายท่านที่โทรศัพท์เข้ามาหรือลงในเว็บไซต์กันมาว่าอยากจะรู้เรื่องมะนาวมากมายก็ท่านสนใจ
ครับ
คนที่เกษียณไปแล้วก็สนใจอยากปลูก
ครับ
ผมก็พยายามจะหาเซียนมะนาวทั้งหลายมานำเสนอ
อ๋อฮะ
ก็นำเสนอไปหลายท่านแล้ว
ครับ
วันนี้จะเสนออีกเทคนิคหนึ่งของอาจารย์ อาจารย์ทองธรรมดา
ครับ
นะครับอาจารย์ทองช่วยสอนคนที่ไม่เคยปลูกมะนาวเลยและอยากปลูกเป็นเนี่ยนะครับ
ฮะ
เราจะยากไหมครับและต้องทำยังไงบ้าง
เอาจริงๆไม่ยากฮะอย่างที่บอกฮะถ้ารู้แล้วไม่ยาก
นะฮะ <laughs> ครับ
ยากตรงไม่รู้นิดเดียวแหละครับ
แหมงั้นเราต้องดูกันครับวันนี้อาจารย์พาเดินมายังสวนมะนาวที่เห็นนี่นะครับ
<laughs> ครับผม
ลองมาดูนี่นะครับโอ้โห
อ่า
นะฮะนี่ครับ
อันนี้ก็จะปลูกได้สามปี
นี่ ปกติก็มะนาวเหมือนกันเหรอฮะ
อ่าเป็นมะนาวไร้เมล็ด
อ๋อ
นะฮะ
ต้นนี้สามปีแล้วเหรอครับ
อันนี้ ครับอายุสามปีนะครับ
อืม มันออกลูกยังครับไม่เห็นมีลูก
อ๋อออกไปหลายครั้งแล้วอันนี้เราเก็บไป
อ๋อ
เก็บไปหลายชุดแล้วฮะ
เหรอครับต้นแค่เนี้ย
หลังสุด อ่าหลังสุดนี่เก็บไปลูกละเจ็ดบาท
นะ อันแน่มันแสดงว่ามันต้องมีเทคนิควิธีให้มันออกในช่วงที่ไม่เหมือนชาวบ้านเขา
<laughs> ครับใช่ครับ
นะครับนี่สายพันธุ์อะไรครับ
อ่าเป็นพันธุ์ไร้เมล็ดนะฮะชื่อของมันก็คือตาฮิติ
อืมมะนาวมะนาวแป้นคนละอย่างกัน
นะครับ จะคนละอย่างกันครับ
อืมมะนาวมะนาวตาฮิติ
ครับ ครับเป็น
กับมะนาวแป้นนะฮะ
ครับจะคนละอย่างกันนะ
เออมะนาวแป้นปลูกไหมครับ
ปลูกครับ
ลองแล้วคิดค้นแล้ว
ฮะ ครับ
นะฮะแล้วมะนาวตาฮิติก็คิดค้นกับเขาเหมือนกัน
ครับผม
ปลูกเหมือนกันและหาเทคนิคใหม่ๆเหมือนกันนะครับ
อ่าเราก็จะเปรียบเทียบหาข้อดีข้อด้อยของแต่ละสายพันธุ์
อืม
แล้วเรามองว่าพันธุ์นี้ดีกว่า งั้นตัวนี้
คือก่อนจะปลูกมันต้องเลือกไอ้เนี่ยฮะเลือก ต้นพันธุ์ก่อน
ครับ
นะฮะแล้วเอากิ่งพันธุ์ที่มันอายุสักเท่าไหร่มาปลูก
เอ่อกิ่งพันธุ์ที่ดีเนี่ยเพราะว่ามะนาวพันธุ์นี้เนี่ยมันไม่มีเมล็ด
ใช่ครับ
งั้นมันจะต้องตอนกิ่งมานะครับเราก็จะดูกิ่งที่อ่าขนาดอ่าขนาดนิ้วก้อย
อืมครับ ครับ
นะแล้วก็สีเขียวแตกลายงา อย่างเงี้ยกำลังดี
อืม เอามาตอนกิ่งไป
อ่าเราจะไปเลือกจนกิ่งดำเกินไปอันนั้นมันแก่เกิน
อ๋อ โอ้โห
จะโตช้า
ครับแต่มีเทคนิค
นะครับ ครับ
งั้นเลือกตาฮิติหรือมะนาวแป้นดี
เอ่อ
ในใจเอาเอาความจริงเลยไม่ต้องเกรงใจ
ถ้าใน ถ้าในความเห็นส่วนตัว
นะฮะ
ผมตอนนี้ก็ ฟันมะนาวแป้นทิ้งหมด เหลือตาฮิติ นะครับ
ลูกมันใหญ่กว่าหรือเปล่าครับ
ลูกใหญ่ฮะแล้วก็ไม่เป็นแคนเกอร์
ครับเอ่อโรคทั้งหลาย
นะครับแล้ว ระบบรากแข็งแรง
อืมอืมหือ
มีความอดทนสูง
ตาฮิติเนี่ยนะแล้วเปรี้ยวไหมฮะ
ครับครับ โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะให้ชิมกัน
ไม่ใช่คือมะนาว มะนาวแป้นเนี่ยมันเปรี้ยวใช่ไหมไอ้มะนาวชื่อประหลาดๆอย่างเงี้ยไม่รู้เปรี้ยวไหม
นะ เปรี้ยวครับ
เปรี้ยวนะอ๋อ
แล้วก็มีกลิ่นหอมนะ
ที่สำคัญคือไม่มีเมล็ด
ครับไม่มีเมล็ด
ผ่าออกมาแล้วประทับใจแม่ครัว
ครับ
อืมครับ
แล้วก็อีกอีกอย่างหนึ่งก็คือลูกเล็กก็ยังมีน้ำ
อ๋อเลยครับ
มะนาวพันธุ์นี้ครับ
ดีจังแต่จริงๆมันจะถ้าเราถ้าเราเก็บเกี่ยวเนี่ยให้ลูกมันใหญ่หน่อย
อ่าลูกใหญ่จะดีกว่าน้ำจะเยอะดี
มันจะดีกว่า ครับงั้นเรามาคุยกันเรื่องตาฮิติแล้วกันวันนี้นะครับเมื่อกี้อาจารย์พูดมานิดนึงบอกว่ามันไม่เป็นแคนเกอร์
นะครับ ครับผม ครับ
นะครับมันยังไงฮะ
ก็คือธรรมดาของอ่ามะนาวทั่วไปเนี่ย
อ่า
โรคประจำตัวของมันก็คือโรคแคนเกอร์
ใช่ครับ
หรือโรคขี้กลาก
นั่นน่ะ
นะที่เกิดจากเชื้อแบคทีเรีย
ฮะ ถูกต้องครับ
นะครับแล้วมันรักษาไม่หาย
ไม่หาย
อ่ามันก็จะเป็นตลอด
ครับ
นะครับแล้วเกษตรกรส่วนใหญ่ก็คือฉีดยาตลอด
มันต้องอย่างนั้นน่ะไม่งั้นมันไม่หาย
ครับ นะทีนี้พันธุ์นี้เนี่ยจะไม่เป็นเลย
โอ้เดินเข้ามาสวนสะอาด
เราเปรียบเทียบอ่าจะไม่มีเลยนะฮะแล้วเราลองทดลองว่าเหลือมะนาวแป้นไว้ต้นหนึ่งใกล้ๆกัน
นะฮะ ครับ
ว่ามันจะลามมาไหม
มะนาวแป้นนั่นมันก็มันก็แย่แล้วนะเดี๋ยวลองไปดูสิครับเนี่ยนะฮะโอ้โห
อ่า ต้นนี้เราปลูกวันเดียวกันนะ
เลยฮะ
อ่าปลูกวันเดียวกัน
เนี่ยแล้วโกรนอย่างนี้นี่เพราะเราไปตัดแต่งให้มันโกรนหรือไงฮะ
เอาเปล่าแล้วฮะมันเป็นแคนเกอร์แล้วมันค่อยๆลามกิ่งมันจะแห้งไปเรื่อย
โอ้ นี่ไงนี่ไง
เนี่ยฮะแคนเกอร์เนี่ยนะ
ไม่มันเป็นง่ายอย่างนั้นมะนาวแป้นเนี่ยนะมันคงอร่อยหอมสำหรับแคนเกอร์นะ
อ่า <laughs> อ่ามันอ่อนแอต่อโรคนี้
เออ เออเป็นที่สายพันธุ์มันเลย
ครับผม
นะฮะ
แล้วยังแก้ไม่ได้
โอ้ลูกเลิกมันออกมาเป็นไงฮะ
นะ อ่าลูกก็จะเป็นขี้กลากด้วย
เนาะที่เราเห็นตามร้านแล้วกินเข้าไปตายไหมครับที่กลาด
นะฮะ ครับ เอาไม่เป็นไรหรอกฮะเพียงแต่ว่ามันไม่สวย
<laughs> ครับครับ
นะแล้วไอ้ตรงที่เป็นแคนเกอร์มันจะแข็งกระด้างไป
โอ้จริงครับครับอันนั้นเราก็หมายมันมีปัญหาเยอะใช่ไหมแล้วตอนนี้ถ้าเราเอามะนาวแค่มะนาวที่เป็นแคนเกอร์มาปลูกใกล้ๆกับตาฮิติอย่างเงี้ย
ครับ อืม
มันไม่มีผลอะไรเหรอฮะ
ไม่เป็นฮะ ไม่เป็นฮะอันนี้ก็พิสูจน์แล้วฮะว่าไม่เป็น
ไม่เป็น เออ
นะครับ
งั้นอย่าตัดภาพนะครับท่านผู้ชมตามผมมาเดี๋ยวจะหาว่าเป็นการแสดงกล
ฮะ
<laughs> มันห่างกันได้วากว่าๆนี่นะครับนี่นะครับ
ครับเนี่ยฮะ ไม่เป็นเลยฮะไม่เป็น
นี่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 เลย
นะไม่มีแคนเกอร์เลย
โอ้โห
นะ
ไม่มีอยู่ใกล้ๆกันอย่างนี้นะครับไม่ได้กางมุ้งไว้นะ
ฮะ แล้วพันธุ์นี้ พันธุ์นี้ระบบรากแข็งแรงเราจะไม่เห็นยอดที่แห้งตายเหมือน
อืม
พันธุ์นู้นเลย
จริงครับ
นะครับต้นจะเขียวดี
อืม โหมันสวยยังครับ
แล้วตอนนี้เนี่ยผมกำลังแนะนำเกษตรกรบางท่านให้เอามะนาวพันธุ์นี้ทำตอแล้วก็เอาส้มสายน้ำผึ้งไปเสียบ
อืม อืม อ๋อครับมัน
แก้ปัญหารากเน่า
อืมนะครับส้มสายน้ำผึ้งเสียบบน
นะครับ ต่อมะนาวไร้เมล็ด
ตอมะนาวไฟเมล็ด
นะครับครับ
เอ๊พูดถึงมะนาวนี่นะครับก่อนที่จะเข้าไปสู่วิธีการปลูกให้เห็นชัดเจนเนี่ยทำให้ผมคิดไปถึงเกษตรกรท่านหนึ่งเมื่อหลายปีมาแล้ว
ครับ
ผมเคยไปเยี่ยมเยียนกันเขาบอกว่าให้ปลูกมะนาวบนตอมะขวิด
ครับ
เออทำได้ไหมครับ
ได้ครับ
เลยฮะ
ของเราก็ทดลองทำอยู่แต่มัน
มะนาวมันไปปลูกบนตอมะขวิดแล้วไปเอาอะไรนะฮะส้ม นี่ไงฮะเมื่อกี้ที่บอกส้มใช่ไหม
อ่าส้มสายน้ำผึ้ง
ส้มสายลูกมาปลูกบนตอมะนาว
หามาเสียบบนยอดมะนาว
ทำไมมันไม่ลงตัวพอดี
<laughs> คือตอมะขวิดเนี่ยมันจะมีข้อจำกัดอยู่นิดนึง
ครับ
ก็คือถ้าเอาเอามะนาวเสียบเนี่ย
ฮะ
มันจะดีที่สุด
อืม
นะแต่ถ้าส้มเนี่ยจะรองกว่า
ครับ
รองกว่ามะนาว
อืม
นะฮะแล้วก็ข้อเสียของมะขวิดก็คือว่าถ้าเราเสียบตอนที่ตอนต้นอายุน้อยเนี่ย
ครับ
ยอดที่เราเสียบมันจะไปข่มต้นตอไม่ให้โต
อ่า
ทำให้ต้นตอเนี่ยเตี้ย
เตี้ย
แล้วก็เล็ก
เล็ก
ทำให้ผลผลิตน้อย
ครับ
นั้นเราต้องรอจนกระทั่งอายุประมาณสักปีหนึ่งค่อยเสียบ
อ๋อครับ
อ่า อย่างนั้นนะมันถึงจะได้ต้นใหญ่
อืมมันรอนานเหลือเกิน
นะครับ รอนานนะเพราะไอ้นี่ปีเดียวนี่เราเก็บขายแล้วครับ
<laughs> งั้นเพื่อที่จะได้เก็บขายเร็วๆแล้วก็ไม่ต้องไปเสียบบนต้นมะกรูดหรอกนะครับ
แล้วพันธุ์นี้มันทนอยู่แล้วอ่ะ
มันทนอยู่แล้วสายพันธุ์มันดีอยู่แล้วตาฮิตินะผมจะจำคำนี้ไว้มันเป็นชื่อเกาะด้วยไงฮะ
อ่า ครับผม ครับ อ่าจริงๆแล้วมันมาจากอเมริกา
นะ อืมเนี่ยมันเหมือนกับต้นที่ปลูกบนเกาะเลยนะ
ครับ
ดูแล้วนะดูเป็นไม้มัน
<laughs> มะนาวพันธุ์นี้มันจะไม่สูงนะมันจะออกกว้าง
เนาะ ดูได้ดินทรายเหรอครับ
อ่าโดยปกติมันชอบดินร่วน
อื
หรือดินร่วนปนทราย
มครับ
มะนาวพันธุ์นี้มันจะมีปัญหานิดเดียวก็คือโรคหนอนชอนใบ
โอ้
นะฮะ
นี่ก็เป็นนะฮะอ้าวนี่ไงครับ
อ่า แต่ที่นี่เราไม่ได้ฉีดยาเลยฮะ
หนอนชอนใบ ไม่ฉีดยา
เพราะว่ามันเป็นบ้างนิดหน่อยเท่านั้น
อ๋อ
แต่ส่วนที่มันดีมันเยอะฮะ
มันดีมันเยอะกว่า
เราก็เลยแบ่งกันอยู่แบ่งกันกิน
แบ่งกันอยู่ให้มันกินได้บ้างนะฮะ
อ่าเราก็ไม่ต้องไปฉีดยา
อืมเดี๋ยวมันจะกินหมดทุกต้นไหมฮะมันอร่อยมากไป
ไม่ละฮะเนี่ยฮะเนี่ยไม่ไอ้ที่ไม่ฉีดก็ไม่เป็นไรเนี่ยฮะไม่เป็นฮะ
ไปไปชวนเพื่อนมา เออครับเนี่ยแหละครับแล้วมันจะหายเองได้ไหมครับถ้าเราไม่ฉีด
ก็ไม่เป็น มันไม่มีผลหรอกครับตรงที่ว่ามันมันเป็นไปบ้างเนี่ยมันก็คือใบมันจะไม่ยืดเป็นปกติหรือเนื้อที่สังเคราะห์แสงมันจะลดลงบ้างนิดหน่อยแต่มันก็ยังสังเคราะห์แสงได้
อืม อืม ครับ อืม
ฉะนั้นไม่ใช่ปัญหาตรงนั้น
ไม่ใช่ปัญหา
ครับ
ลูกออกมาไม่เป็นรอยแล้ว
เป็นปกติฮะเป็นปกติ
ไม่เป็นรอยเหมือนแคนเกอร์เหรอครับลูก
นะฮะเดี๋ยวเราดูลูกกันนะฮะ
อ่ามีไหมครับขอขอดูลูกหน่อยครับ
อ่าฮะเดี๋ยวขอดูลูกหน่อย
และนี่ก็คือมะนาวตาฮิติใช่ไหมครับที่ปลูกจากต้นเนี้ยนะฮะเก็บมาแล้วล่ะนะครับลูกใหญ่จริงๆและออกเหลืองน่ารับประทาน
ครับผม ครับ ฮ่าฮ่า ฮ่า ครับ อันนี้ยังไม่แก่นะ
นี่ขนาดยังไม่แก่เลยครับ
อ่าเพราะถ้าใหญ่สุดแก่เนี่ยจะลูกใหญ่กว่านี้นะฮะ
ลูกใหญ่เลยเป็นเหมือนกับผลเกือบเท่าผลส้มว่างั้น
ใกล้เคียงเลยฮะใกล้เคียง
อือครับ ไหนฮะมีลูกใหญ่ว้าย นี่มะกรูดหรือมะนาวครับเนี่ยหรือผลส้มกันแน่นะครับ
มะนาวครับ นะฮะ
เนี่ยเราทำให้มันดีๆนะมันก็จะใหญ่แล้วก็ขายได้ราคานะครับเอาไปรับประทานก็ดีแต่มันจะอร่อยเลยครับลูกใหญ่
ครับ เดี๋ยวลุงลองชิมดูนะ
อ่ะอ่ะลองลองลองโชว์หน่อยนะครับ
นะ
อ่านี่นะครับตาฮิตินะครับ
เดี๋ยวนะ
อ่าแต่แต่ผมถืออันนี้ไว้ให้นะครับ ลองมาดูหน่อย โอ้มะนาวมันมีหลายสายพันธุ์ด้วยนะ
เนี่ย ครับดูน้ำกระเด็นเลยฮะ
นะฮะ ไม่มีเมล็ดจริงๆครับท่านผู้ชมครับเห็นไหมครับนี่ไม่ได้ว่าแสดงนะเป็นการแสดงนี่บีบน้ำงี้หืย้อยออกมายังไม่หมดยังไม่หมดเอาโอ้โหเห็นไหมครับท่านผู้ชมครับเป็นแก้วนี่เห็นไหมฮะนี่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 บีบอย่างนี้มันไม่อร่อยหรือนะครับลองดูนะครับ
อ่า นะฮะเยอะจริงๆฮะ
เห็นไหมครับเห็นไหมโอ้โหเยอะมากๆนะฮะโอ้โห นี่ครับ เปรียบเทียบให้ดูกันเห็นเลยว่ามันใหญ่
คือลูกหนึ่งนี่ตำน้ำพริกได้เลย
ครับ
พอเลยฮะ
แต่แพงลูกละสองร้อยนะ <laughs> ก็มันตำน้ำพริกได้เลยน้ำมันเยอะอย่างนั้นเนี่ยเท่าไหร่ฮะลูกหนึ่งแพงไหมครับอาจารย์
ครับ ก็เก็บไปลูกละเจ็ดบาท
อืมแค่นี้เองนะครับลูกเล็กลูกใหญ่นี่มันเพราะอะไรครับมันไม่เท่ากันเพราะอะไร
อ่า อันนี้มันยังไม่ได้อายุ
อ๋ออ้าว
แต่จริงๆมะนาวพันธุ์นี้ข้อดีก็คือลูกเล็กก็มีน้ำ
อ๋อไม่ได้อายุแล้วเราก็เอามาขายได้เหรอครับ
จริงๆควรจะรอให้ลูกใหญ่จะดีกว่า
อ๋อครับครับ
นะอ่าลุงลองดมกลิ่นหอมไหมชื่นใจไหม
อืม แหมท่ามกลางแสงแดดที่แผดเผานะฮะ
นะฮะ
ได้กลิ่นหอมของมะนาวเนี่ยมัน
บางคนจะบอกว่ามันไม่ค่อยหอมแต่จริงๆก็หอมหอมครับ
แต่หอมหอมหอมจริงๆจะหอมกว่านี้มีอีกเหรอนี่ก็หอมแล้วนะครับ
อ่า แล้วลองชิมรสชาติกันหน่อยไหม
โอ้โห รสชาติเลยครับถ้าชิมดูเนี่ยมันจะรู้สึกว่าเป็นยังไงฮะ
อ่า อ่าลองชิมเนี่ย
อืมผมขอเอาอันนี้หน่อยนะครับเดี๋ยวถ้าอันโน้นเดี๋ยวไม่หมด
ว่ามันจะหวานไหมอะไรเงี้ย
อืม เปรี้ยว
น้ำลายไหล
เปรี้ยวครับ
ท่านผู้ชมเดี๋ยวน้ำลายไหลไปด้วย นะฮะ
แสดงว่ามันไม่ได้แตกต่างกับมะนาวไทยเลย
อ้าวไม่ต่างมะนาวแป้น
นะฮะ พันธุ์มะนาวมันก็จะผมจำได้มันเคยมีพันธุ์ด่านเกวียนพันธุ์มะนาวไข่
อ่า
มะนาวด่านเกวียนนะฮะ
อ่า
มะนาวด่านเกวียนมันเป็นไงครับต่างกันไหมฮะ
มะนาวด่านเกวียนน้ำมันจะสีเหลืองๆ
อืม
แล้วรสชาติมันจะไม่เหมือนอย่างนี้
อืมครับ
นะครับ อันนี้เป็นลูกเล็กที่ยังไม่ได้อายุ
อืม ครับ
นะอายุประมาณอ่าสามเดือนลูกนี้
อืมสามเดือน
มะนาวโดยปกติก็คือจะห้าเดือนครึ่ง
ห้าเดือนครึ่งสามเดือนเก็บแล้วมันก็ไม่มีน้ำหรอก
นะเราลองมาดู นะเดี๋ยวเราลองมาดูเนี่ยมีน้ำไหม
ไหนลองดูสิครับหมายสบประมาทสบประมาท
นะ
นี่นะครับท่านผู้ชมครับมะนาวที่อ่อนนะฮะ
ฮะ
เห็นไหม เนี่ยพอมีบ้างใช่ไหมครับ
มีเลยฮะเนี่ย
เนี่ยฮะเห็นไหมเนี่ยไม่หมดเลยเนี่ยเห็นไหมเห็นไหมฮะ
เยอะเลย
อ่าเป็นไงเป็นไงนี่สามเดือนนะนี่คือยังไม่ได้ได้ระดับเขาถ้าได้ระดับเขาแล้วจริงๆสักห้าเดือนเนี่ยมันจะดีเลย
ห้าเดือนนี่เยอะเลยนะเยอะกว่า
เฮ้ยอาจารย์ครับแล้วอย่างนี้เรามีทางทำให้มันเป็นมะนาวที่มันปลูกออกในฤดูที่มันแพงๆได้ไหมครับเรียกว่ามะนาวนอกฤดูอ่ะ
อ๋อมีครับ อ่าเพราะที่นี่เราเน้นอยู่แล้วครับ
นะครับ อืม
ก็คือเราจะทำไม่เยอะแต่เราจะทำให้ช่วงที่มันแพง
นั่นแน่ให้มันไปออกในช่วงที่แพงนะฮะ
ครับก็คือช่วงเดือนเมษา
เมษาก็เราต้องปลูกเดือนไหนฮะ
เราจะลองเริ่มทำให้มันออกดอกประมาณเดือนพฤศจิกา
พฤศจิกา
ครับ
ธันวามกราคมกุมภามีนาเมษาอ๋อออกดอกเดือนพฤศจิกา
อ่า ครับผม
นะครับมันมันต้องปลูกตอนไหนล่ะครับ
คือโดยมะนาวปกติทั่วไปเนี่ยอย่างมะนาวแป้นเนี่ยเขาก็จะปลูกประมาณสองปีเขาถึงจะเริ่มไว้ลูก
อืมครับโอ้โห
แต่มะนาวพันธุ์นี้ข้อพิเศษก็คือ ไว้ได้ตั้งแต่ปลูก
อืมครับโอ้โห
นะแต่อย่าเพิ่งไปไว้เยอะ
ครับ
เดี๋ยวเราจะมีต้นเล็กให้ดูว่าลูกเต็มต้นเลย
แม่
เดี๋ยวเราจะมีให้ดู
ครับทีนี้สนใจแล้วผมสนใจแล้วเขาบอกว่าอาจารย์ทองอ่ะแม้แต่ตอนปลูกก็มีเคล็ดลับด้วย
นี่ฮะ
มันไม่ใช่มาถึงขุดหลุมแล้วเอาใส่ลงไปเลยสักแต่ว่าใส่ไปในหลุมตาย
เดี๋ยว เดี๋ยวเรามีเทคนิคเรื่องทำนอกฤดูก่อนไหม
อ้าวเมื่อกี้ยังไม่จบอีกเลยครับโอ้โห
ยังฮะยัง คุยเลยไปนิดหนึ่ง
แหมเอาครับเอาครับอาจารย์
อ่า
แหมผมก็
โดยธรรมชาติของมะนาวหรือไม้ผลทั่วไปเนี่ยมันจะออกดอกได้เนี่ยมันจะมีอยู่สามอย่าง
นะฮะ ครับ
หนึ่งก็คือถึงฤดูกาล
ถูกต้องแน่นอน
สองสะสมอาหารให้มัน
เอออาหารให้มันเยอะๆอ้วนๆสาม
นะสาม ทำให้มันเครียด
เครียดเออแกล้งมัน
อ่า
ให้มันเครียด
อย่างเช่นอดน้ำ
ครับ
อะไรเงี้ยนะ
มันจะออก
มันก็จะออกดอกได้ง่าย
ออกดอกอืมครับ
แต่ถ้าทำให้มันเครียดมันออกดอกได้จริง แต่ถ้าเราไม่มีการสะสมอาหารให้มันดอกที่ออกมาจะร่วง
อ๋อครับ
ฉะนั้นเราควรจะทำสองวิธีคู่กัน
อืมครับ
ก็คือมีการสะสมอาหารให้มัน
อืม
ก่อนที่จะทำให้มันเครียด
ครับ
นะครับ
อืม
เราก็ใส่ปุ๋ยสะสมอาหารให้มัน
อืม
นะครับทีนี้พอเราจะอดน้ำเนี่ยมันอดไม่ได้
ครับ ทำไมฮะ
เพราะช่วงนั้นมันช่วงเดือนกันยาตุลา
อ๋อครับครับ
มันเป็นช่วงปลายฝนต้นหนาวฝนมันยังเยอะอยู่
อ๋อ อ๋อทำไงก็ไม่ได้เพราะฝนมันลงแทนซะแล้ว
มันอดน้ำไม่ได้ อ่าในน้ำฝนมันจะมีไนโตรเจน
อ่า
พอน้ำฝนลงมารากมันก็จะดูดไนโตรเจนขึ้นไปมันก็พยายามจะไปแตกใบอ่อน
เอาอีกแล้ว
มันก็เลยอดน้ำไม่ได้
ครับอุตส่าห์จะแกล้งให้มันอดน้ำซะหน่อย
มันไม่ยอม
ไม่ยอมเพราะฝนมันลงมา
บางคนก็จะใช้เทคนิคเอาพลาสติกคลุม
อ่าไม่ให้โดนฝน
ครับ
ได้ไหมครับ
ก็ได้ฮะแต่ถ้าอย่างนี้เนี่ยมันจะคุมยากฮะเพราะว่ากิ่งมันติดพื้นหมดแล้ว
ครับอืม ฮะ แล้วทำยังไง
ฮะ
มันทำยังไงอาจารย์
ทีนี้เราก็เข้าใจธรรมชาติของต้นไม้ว่าต้นไม้เนี่ยรากมันจะดูดอาหารได้
โอ้ครับ
ก็ต่อเมื่อรากเนี่ยได้อาหาร
อืม
อาหารที่รากจะได้ก็คืออาหารที่ส่งจากการสังเคราะห์แสงที่ใบ
ถูกต้อง
ส่งไปที่ราก
ชัวร์ครับ
นะฮะ
ครับ
ทีนี้ เราก็รู้ว่าไอ้ท่ออาหารเนี่ยมันจะอยู่ใต้เปลือก
ครับ
เราก็ควั่น กิ่ง
อืม
เพื่อตัดท่ออาหารมาซะ
อืมอืม
อาหารมันก็จะไม่ส่งกลับไปเลี้ยงราก
แล้วเราจะไปตัดท่ออาหารมันทุกกิ่งทุกกิ่งไหวเหรอครับ
อ่าเราจะดูเราจะเอากิ่งไหนออกเราก็ตัดกิ่งนั้น
อ๋อ
ก็คือ เราจะทำกิ่งไหนให้ออกลูก
ฮะ
ออกดอกเราก็ควั่นเฉพาะกิ่งนั้น
ฮะ อ๋อ
นะครับ
ออกทั้งต้นก็ควันทั้งต้นเลย
อ่าควรจะให้เหลือไว้บ้างฮะเพื่อให้มีอาหารกลับไปเลี้ยงรากบางส่วน
อ๋อ อ๋อครับครับ
ไม่งั้นรากจะไม่ได้อาหารเลย
ใช่ครับเราต้องทำควันยังไงฮะอาจารย์
นะครับ อ่าวิธีควั่นนะครับ
นะครับอ่าอันนี้มานี่เลย
เดี๋ยวผมฝาก